สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยนะครับกับช่วงห้องเรียนออนแอร์ในวิชาชีววิทยานะครับก็วันนี้เราก็มาถึงในส่วนต่อมานะครับก็คือเราจะคุยกันในบทต่อมไร้ท่อนะครับแต่ว่าใน part นี้ก็จะเป็น part สุดท้ายของเนื้อหาแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตอนต่อๆไปเราจะมานั่งทำโจทย์ทบทวนกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับแต่ว่าในส่วนนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของต่อมต่อมานะครับต่อมต่อมาตรงนี้คือต่อมที่เราชื่อว่าต่อมหมวกไตนะครับต่อมหมวกไตเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกมันว่าเป็น adrenal gland นะครับ ad มันแปลว่าติด renal แปลว่าไตก็คือมันเป็นต่อมที่อยู่ติดกับไตนะครับคือหนังสือบางเล่มเขาก็เรียกว่ามันเป็นคือคำว่า ad เนี่ยมันแปลว่าติดคำว่า renal เนี่ยมันแปลว่าไตนะครับคือต่อมหมวกไตเนี่ยจริงๆมันก็เหมือนหมวกจริงๆนะดูสิสภาพมันเหมือนหมวกแก๊ปไหมคือเหมือนเป็นหมวกที่แปะไว้อยู่ตรงไตสองอันเรามีไตอยู่สองฝั่งสองอันซ้ายขวาใช่ไหมครับเด็กๆก็มีต่อมหมวกไตอยู่อย่างละข้างนะครับต่อมหมวกไตเนี่ยเดี๋ยวผมต้องเล่า story นิดนึงก่อนเพราะว่าคือในหลักสูตรเด็กๆคงไม่ได้เรียนแต่ว่าผมให้เป็นความรู้ไว้ว่าจริงๆแล้วถ้าเด็กไปดูในในปลาอย่างเงี้ยนะครับมันจะไม่มีต่อมหมวกไตส่วนนอกกับต่อมหมวกไตส่วนในคือต่อมหมวกไตทั้งสองอันของเขาอ่ะมันแยกกันเป็นคนละต่อมเลยแล้วก็ไม่ได้อยู่ในที่เดียวกันแต่พอวิวัฒนาการมันมาเรื่อยๆอะครับสุดท้ายมันกลายเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกลายเป็นมนุษย์ขึ้นมาเนี่ยไอ้เจ้าโตต่อมไร้ท่อสองต่อมเนี้ยมันดันเข้ามาอยู่ด้วยกันเป็นต่อมเดียวกันแล้วก็แบ่งออกมาเป็นส่วนนอกกับส่วนในซึ่งอันเนี้ยคือสิ่งที่มันทำให้ลักษณะของต่อมหมวกไตเนี่ยมันเลยมีสองส่วนปกติเวลาเขาพูดเขาจะพูดว่าเป็นต่อมหมวกไตส่วนนอกต่อมหมวกไตส่วนในหรือบางคนเรียกต่อมหมวกไตชั้นนอกต่อมหมวกไตชั้นในแต่จริงๆแล้ว literally ก็คือผมอยากให้เด็กๆมองว่าสองต่อมเนี้ยมันคือเป็นต่อมไร้ท่อคนละอันเลยนะครับเรามาดูที่ต่อมหมวกไตส่วนนอกก่อนก็คือถ้าเด็กเอาไอ้หมวกไตตรงเนี้ยมาตัด section เด็กๆก็จะเจอว่าเราก็จะมีส่วนนอกกับเราก็จะมีส่วนในใช่ไหมตัวต่อมหมวกไตส่วนนอกเนี่ยนะครับมันจะอยู่ด้านนอกชื่อมันอยู่บอกอยู่แล้วเนาะเขาเรียกมันว่าเป็น adrenal cortex นะครับเขาเรียกมันว่า adrenal cortex คำว่า cortex ปกติมันแปลว่าเปลือกครับส่วนต่อมหมวกไตที่มันอยู่ด้านในซ่อนอยู่ด้านใน we call it adrenal medulla ครับคำว่า medulla มันแปลว่าเนื้อนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตรงนี้มันน่าสนใจอยู่นะครับเรามาดูต่อมหมวกไตส่วนนอกก่อนต่อมหมวกไตส่วนนอกกับต่อมหมวกไตส่วนในเนื้อเยื่อที่เป็นเนื้อเยื่อต้นกำเนิดเขาก็ไม่เหมือนกันครับถ้าเด็กเป็นต่อมหมวกไตส่วนนอกเนี่ยเนื้อเยื่อต้นกำเนิดก็คือจะเป็นเนื้อเยื่อมีโซเดิร์มแต่ถ้าเป็นต่อมหมวกไตส่วนในเนื้อเยื่อต้นกำเนิดของเขาก็จะเป็นเนื้อเยื่อที่เป็นเอ็กโตเดิร์มเหมือนกับระบบประสาทนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่โน้ตไปก่อนต่อมหมวกไตส่วนนอกเนี่ยปกติแล้วมันจะเจริญมาจากเนื้อเยื่อชั้นมีโซเดิร์มขณะที่ส่วนของต่อมหมวกไตส่วนในเนี่ยมันจะเจริญมาจากเนื้อเยื่อชั้นเอ็กโตเดิร์ม นะครับ ต่อมหมวกไตส่วนนอกเนี่ยปกติแล้วมาจากมีโซเดิร์มส่วนต่อมหมวกไตส่วนในเนี่ยมันมาจากเอ็กโทเดิร์มนะครับ คือเรามาคุยส่วนนอกก่อนนะครับส่วนนอกเนี่ยนอกจากจะเลยมาจากมีโซเดิร์มแล้วเนี่ยความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็นต่อมไร้ท่อครับที่สร้างฮอร์โมนตระกูลที่เป็นสเตียรอยด์ฮอร์โมนทั้งหมดนะครับ ฮอร์โมนที่สร้างจากไอตัวต่อมหมวกไตส่วนนอกเนี่ยนะครับมันจะสร้างออกมาเป็นสเตียรอยด์ฮอร์โมนทั้งหมดนะครับ สร้างฮอร์โมนในกลุ่มสร้างสเตียรอยด์ฮอร์โมนทั้งหมด อันนี้คือความแตกต่างอย่างที่สองครับตัว adrenal cortex เนี่ยมันสร้างมาจากสร้างสเตียรอยด์ฮอร์โมนทั้งหมดนะครับขณะที่ต่อมหมวกไตส่วนในเราจะไม่สร้างสเตียรอยด์ฮอร์โมนเลยครับแต่จะสร้างในกลุ่มที่เป็น amino acid derivatives hormone หรือเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่า catecholamine นะครับ นะครับเราจะสร้าง amino acid derivatives hormone นะครับซึ่งตัวนี้กลุ่มที่มันสร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็คือกลุ่มที่เรียกว่า catecholamine ถ้าเด็กๆจำ catecholamine ได้มันก็จะมีอยู่สองตัวแหละครับเด็กๆน่าจะคุ้นชื่อนี้กันก็คือ epinephrine กับ norepinephrine หรือถ้าชื่อทางการค้าก็คืออะดรีนาลีนกับนอร์อะดรีนาลีนนั่นเองนะครับ นะครับแต่เด็กก็จะทำหน้าที่ในการสร้างอีพิเนฟรินกับนอร์อีพิเนฟรินขึ้นมาเพราะฉะนั้นเด็กก็จะเห็นว่าลักษณะมันค่อนข้างแตกต่างกันนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่น่าจะแตกต่างกันเลยก็คือที่ต่อมหมวกไตส่วนในอย่างเดียวส่วนนอกไม่มีนะครับต่อมหมวกไตส่วนในเนี่ยมันถูกควบคุมด้วย ระบบประสาทครับ ซิมพาเทติก มันจะเป็นตัวที่ถ้าเด็กๆถูกกระตุ้นซิมพาเทติกเนี่ยมันเป็นระบบประสาทส่วนหนึ่งของระบบประสาทอัตโนมัติที่เราตอบสนองต่อภาวะฉุกเฉินภาวะตื่นเต้นเด็กๆเดินเดินอยู่โดนหมาวิ่งไล่อย่างเงี้ยนะครับ sympathetic system จะเป็นตัวที่กระตุ้นครับ ปลายประสาทตัวซิมพาเทติกมันจะมีส่วนหนึ่งที่มากระตุ้นที่บริเวณต่อมหมวกไตครับ ซึ่งมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยเกิด response ขึ้นได้เกิดการตอบสนองที่รวดเร็วขึ้นเช่นความดันเลือดเพิ่มขึ้น อัตรา heart rate มันเพิ่มขึ้นได้นะครับส่วนถ้ามันเป็นต่อมหมวกไตส่วนนอกเด็กๆจะไม่ได้ถูกควบคุมด้วยระบบประสาทครับ มันถูกควบคุมด้วย เอ ซี ที เอช นะครับพวกนี้มันจะถูกควบคุมด้วย เอ ซี ที เอช ครับ จาก ต่อมใต้สมองส่วนหน้าครับ นะครับเด็กๆจะถูกควบคุมด้วย เอ ซี ที เอช จากต่อมใต้สมองส่วนหน้าเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของต่อมหมวกไตส่วนนอกนะครับก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับพอเห็นภาพสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือตัวหลักๆโครงสร้างของมันเพราะฉะนั้นเด็กๆจะเห็นได้ว่าสองต่อมนี้ literally มันคือเป็นคนละต่อมกันเลยนะครับก็ถ้าต่อมหมวกไตส่วนนอกมาจากมีโซเดิร์มต่อมหมวกไตส่วนในมาจากเอ็กโตเดิร์ม ต่อมหมวกไตส่วนนอกสร้างสเตียรอยด์ฮอร์โมนเดี๋ยวเราจะไปคุยกันว่าฮอร์โมนที่เขาสร้างขึ้นมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ถ้าเป็นต่อมหมวกไตส่วนในเนี่ยมันจะเป็นพวกเอพิเนฟรินกับนอร์อีพิเนฟรินนะครับ ต่อมหมวกไตส่วนนอกถูกควบคุมด้วย เอ ซี ที เอช นะครับ จากต่อมใต้สมองส่วนหน้าส่วนถ้าเป็นต่อมหมวกไตส่วนในเด็กจะถูกควบคุมด้วยระบบประสาทซิมพาเทติกอีกทีหนึ่งนะครับซิมพาเทติกมันจะมาแตะตรง adrenal cortex นะครับแล้วก็ทำให้เกิดการเอ้ย adrenal medulla ทำให้เกิดการหลั่งฮอร์โมนอีพิเนฟรินกับนอร์อีพิเนฟรินออกมานะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตส่วนนอกกันนะครับว่าต่อมหมวกไตส่วนนอกเนี่ยเด็กๆมีฮอร์โมนอะไรบ้างนะครับเรามาดูกลุ่มที่หนึ่งกันนะครับกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยชื่อเต็มมันจะชื่อว่ากลูโคคอร์ติคอยด์นะครับชื่อมันยาวๆเนาะแต่เด็กๆอย่าไปตกใจครับชื่อชีวะมันต้องมีที่มาอยู่แล้วโดยยกเว้นเป็นชื่อคนนะ ออยเนี่ยคือบ่งบอกว่าเด็กๆเป็นสเตียรอยด์ครับ สร้างมาจาก adrenal cortex cortico cortical มันมาจากคำว่า cortex ครับ ทำหน้าที่ในการควบคุมระดับของ กลูโคสเห็นไหมเขาก็เลยเรียกว่ากลูโคคอร์ติคอยด์ก็คือเป็นสเตียรอยด์ที่สร้างมาจาก adrenal cortex มีผลในการควบคุมปริมาณกลูโคสนะครับ กลุ่มนี้มันเป็นชื่อกลุ่มฮอร์โมนมันมีหลายตัวครับตัวเด่นๆที่เด็กจะรู้จักเลยก็จะมีคอร์ติซอล มันมีหลายตัวครับคอร์ติโซนคอร์ติโคสเตอโรนก็เต็มไปหมดพวกนี้ถือว่าเป็นกลุ่มกลูโคคอร์ติคอยด์หมดเพียงแต่ว่าตัวที่ active จริงๆของเรามีตัวเดียวก็คือตัวที่เป็นคอร์ติซอลนะครับ ตัวคอร์ติซอลเนี่ยมันเป็นตัวสำคัญเพราะว่ามันทำหน้าที่ในการก็ตามชื่อครับกลูโคคอร์ติคอยด์ก็คือแปลว่าเด็กๆต้องทำหน้าที่ในการควบคุมกลูโคสนะครับโดยการกระตุ้นการเพิ่มระดับกลูโคสในเลือดครับน้ำตาลกลูโคสในเลือด ผ่านกระบวนการที่เราเรียกว่า gluconeogenesis นะครับถอดรหัสศัพท์กัน genesis แปลว่าเกิดครับ neo แปลว่าใหม่ กลูโคสก็คือกลูโคสนะครับเป็นการเกิดใหม่ของกลูโคสหมายความว่าอะไรหมายความว่ามันเป็นกระบวนการที่เด็กๆจะมีการสังเคราะห์กลูโคสใหม่ขึ้นมานะครับจากสารอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไม่ใช่สารตั้งต้นที่เป็นคาร์โบไฮเดรตครับ ตรงนี้กระบวนการนี้มันจะเกิดขึ้นที่ตับนะครับกระบวนการนี้มันคือกระบวนการที่ กระบวนการสร้าง กลูโคสใหม่ ขึ้นมา จากสารตั้งต้น ที่เป็น non carbohydrate ครับ นะครับเป็นกระบวนการที่สังเคราะห์ไอ้เจ้าตัวสารใหม่ขึ้นมานะครับโดยโดยสารโดยโดยสังเคราะห์กลูโคสใหม่ขึ้นมาโดยที่ใช้สารตั้งต้นอื่นที่ไม่ใช่ คาร์โบไฮเดรตนะครับกระบวนการนี้จะเกิดขึ้นที่ตับครับเพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆมีคอร์ติซอลเยอะเด็กๆก็สร้างกลูโคสมาเยอะ วันเด็กๆสร้างกลูโคสมาเยอะเด็กๆก็ปล่อยกลูโคสเข้าไปในกระแสเลือดเยอะขึ้นนะครับผลที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือเด็กๆก็จะเพิ่มระดับกลูโคสในเลือดได้นะครับ อันที่สองเลยก็คือมันจะเกี่ยวข้องกับการสลายไขมันแต่ไม่ใช่เรื่องดีนะจริงๆ ปกติแล้วถ้าคนที่เป็นพวกที่อัพที่แบบมีคอร์ติซอลเยอะเกินหรือบางคนกินยาสเตียรอยด์เยอะๆพวกยาที่เป็น ยากดภูมิอะครับบางคนเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองก็ต้องกินพวกเพรดนิโซโลนอย่างเงี้ย มันจะทำให้ เกิดการกดภูมิแล้วก็คอร์ติซอลมันก็จะเยอะนะครับอันนึงที่มันจะเกิดขึ้นเลยก็คือมันจะกระตุ้นการสลายไขมัน แต่ไม่ใช่เรื่องดีครับเพราะว่ามันจะกระตุ้น fat mobilization ด้วยก็คือมันจะมีการเคลื่อนย้ายไขมันที่สลายตัวครับ มีการเคลื่อนย้ายไขมัน ไปสะสม ที่ส่วนต่างๆของร่างกาย นะครับ มันจะมีการเคลื่อนย้ายตัวไขมันไปสะสมที่ส่วนต่างๆของร่างกายโดยเฉพาะส่วนที่เป็น core body ครับ core body ก็คือแกนลำตัวเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยมันจะมากันเพราะว่าคนที่เป็นแบบพวกที่มี คอร์ติซอลสูงๆเนี่ย ไขมันเยอะครับไขมันตามตัวนี่เยอะมากพุงหลังหลังเนี่ยจะเยอะสุดซึ่งซึ่งปกติคนเราก็ลงพุงอยู่แล้วเนาะแต่หลังเนี่ยปกติมันไม่ได้ขึ้นเยอะขนาดนั้นแต่ว่าบางคนจะหลังเยอะมากเพราะว่ามันเกิดจากคอร์ติซอลเนี่ยที่มันเยอะนะครับสลาย fat ตามที่ต่างๆเพราะฉะนั้นแขนขาจะลีบแต่ว่า fat ทั้งหมดจะไป deposit ที่ core body หมดเลยที่ตัวหลักร่างกายเราเป็นหลักนะครับเด็กก็จะมีลักษณะเป็นตัวหนาขึ้นมาเยอะมากนะครับ นอกเหนือจากตัวอันนี้แล้วเนี่ยมันยังเกี่ยวข้องกับการสลายโปรตีนให้เป็นกรดอะมิโนด้วยก็คือช่วยเพิ่มกระบวนการเมตาบอลิซึมนั่นเองนะครับ รวมๆแล้วตัวไอตัวคอร์ติซอลเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับ long term stress เด็กๆรู้จักคำว่า long term stress ไหม long term stress ก็คือเป็น stress ที่เกิดขึ้นแบบระยะยาวเด็กๆจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยเป็น long term stress เด็กๆอกหักอย่างเงี้ยเป็น long term stress คือมันเป็นความเครียดที่ไม่ได้เกิดขึ้นแบบช่วงเวลาสั้นๆงานเยอะมากปวดหัวก็ long term stress เหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้มันน่าสนใจเพราะว่าไอ้เจ้าคอร์ติซอลเองอ่ะมันมีหน้าที่อีกอันหนึ่งครับ มันทำหน้าที่ในการยับยั้งการอักเสบ inflammation แล้วก็ยับยั้ง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ระบบภูมิคุ้มกันครับ แล้วมันก็ยับยั้งในส่วนของระบบภูมิคุ้มกัน เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆเครียดมากๆอะครับ มันเป็น long term stress ถูกไหม คอร์ติซอลเยอะขึ้น หนึ่งคืออ้วน เพราะว่าไอ้ fat ที่มันสลายไปมันก็จะไปเก็บ deposit ตามที่ต่างๆใน core body ของเรา สองคือเด็กๆจะติดเชื้อง่าย เด็กๆเคยสังเกตไหมเวลาเด็กเครียดนานๆ เวลาใกล้สอบ เด็กๆมักจะเป็นหวัด ไม่ได้แปลว่าเด็กๆติดเชื้อ มีโอกาสติดเชื้อมากขึ้นนะ หมายถึงว่าไม่ได้แปลว่าเด็กๆจะเจอเชื้อโรคมากขึ้นไม่เกี่ยวครับ แต่เด็กๆอ่อนแอลง เพราะว่าถ้าเด็กๆเครียดเป็นเวลานานๆเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือคอร์ติซอลมันเยอะขึ้น ระบบภูมิคุ้มกันเด็กๆมันถูกกดลง เพราะฉะนั้นแปลว่าเด็กๆก็จะเกิดความเครียดขึ้นมาถูกไหมครับ วันที่เด็กเกิดความเครียดขึ้นเนี่ย ภูมิคุ้มกันทำงานต่ำลงเด็กๆก็จะมีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือกลุ่มที่หนึ่งนะครับ กลุ่มที่เป็นกลูโคคอร์ติคอยด์ก็คือกลุ่มที่เป็นคอร์ติซอล กลุ่มที่สองครับ ออยคือสเตียรอยด์สร้างมาจากคอร์เทกซ์ทำหน้าที่ mineralocorticoid mineral คือเกี่ยวข้องกับการควบคุมในเรื่องของ เกลือแร่ถูกไหมครับ ตัวสำคัญของกลุ่มนี้เลยก็จะเป็นพวกอัลโดสเตอโรนนะครับ ตัวสำคัญกลุ่มนี้เลยก็คือจะเป็นพวกอัลโดสเตอโรน อัลโดสเตอโรนเป็นตัวสำคัญนะครับ ตัวนี้มันจะมีผลสำคัญเลยก็คือมันกระตุ้นการดูดกลับโซเดียมที่ท่อหน่วยไต concept หนึ่งที่เด็กควรจะต้องรู้เลยก็คือเวลาโซเดียมไปที่ไหนเยอะๆครับ น้ำมันจะไหลตาม เพราะฉะนั้นเมื่อกระตุ้นการดูดกลับโซเดียมที่ท่อหน่วยไต ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือเด็กก็จะมี น้ำอะครับ เข้าไปในกระแสเลือด ตามโซเดียมไอออน เพราะฉะนั้นเลือดเด็กๆก็จะมีน้ำมากขึ้น ความดันเลือดเด็กๆก็จะเพิ่มขึ้นครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นอัลโดสเตอโรนเนี่ยปกติมันจะกระตุ้นการดูดกลับโซเดียมที่หน่วยไต เมื่อเด็กๆดูดกลับโซเดียมเยอะน้ำก็จะเข้าไปในเลือดตามโซเดียมไอออนเพราะฉะนั้นเด็กก็จะมีเลือดที่มีปริมาตรมากขึ้น วันปริมาตรเลือดมันมากขึ้นนะครับความดันเลือดมันก็จะสูงขึ้น เด็กๆจำไว้ครับ น้ำตามโซเดียมนี่คือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองครับคือ โซเดียมไปทางไหนโพแทสเซียมมันจะตรงข้ามเพราะฉะนั้นถ้าเด็กดูดกลับโซเดียมเยอะจากอัลโดสเตอโรนอัลโดสเตอโรนจะทำหน้าที่อีกอันหนึ่งครับคือกระตุ้นการขับโพแทสเซียมออกจากร่างกายที่ท่อหน่วยไต ก็คือหมายความว่าเด็กก็จะขับโพแทสเซียมออกจากร่างกายแทน get idea ผมไหมเพราะฉะนั้นเด็กกระตุ้นการดูดกลับโซเดียมที่ท่อหน่วยไตแต่เด็กจะกระตุ้นการขับโพแทสเซียมออกจากร่างกายแทนนะครับเพื่อ balance สมดุลของประจุบวก นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็คือเพราะฉะนั้นเด็กก็จะรู้จักแล้วว่าเรามี glucocorticoid เรามี mineralocorticoid adrenal cortex สามารถสร้างฮอร์โมนเพศได้นะครับแต่ว่าในปริมาณที่น้อยกว่าต่อมเพศจริงๆก็คือน้อยกว่าอัณฑะหรือรังไข่แต่สร้างได้ครับ น้อยกว่าอัณฑะหรือรังไข่นั่นเองนะครับ โอเคไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตส่วนนอกนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นต่อมส่วนไม้ต่อมหมวกไตส่วนในนะครับเด็กก็จะมีอยู่ สอง ตัวแหละตัวหลักๆ ก็คืออีพิเนฟรินกับนอร์อีพิเนฟรินนะครับซึ่งเราเรียกรวมๆว่าคือ catecholamine นะครับชื่อทางการค้าเด็กอาจจะคุ้นที่ผมบอก ก็คืออะดรีนาลีนกับนอร์อะดรีนาลีนถูกไหม นะครับก็ถ้าเป็นอีพิเนฟรินก็คือจะกระตุ้นการสลายน้ำตาลกลูโคสให้กลายเป็น เอ ที พี ก็คือกระตุ้นกระบวนการเมตาบอลิซึมแหละนะครับจริงๆมันกระตุ้นการเพิ่มน้ำตาลในเลือดก็ได้เหมือนกันนะฮะ มันสามารถเพิ่มระดับของ blood glucose ในเลือดได้เช่นกัน กระตุ้นการสลายไกลโคเจนนี่ไงเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือมันก็จะมีกลูโคสเพิ่มขึ้นนะครับ เอ่อ ไม่เอาดีกว่าอันนี้มันเป็นมันเป็นที่กล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นก็ขอโทษทีเด็กๆก็จะได้กลูโคสในกล้ามเนื้อมากขึ้นนะครับ กลูโคสในกล้ามเนื้อก็จะมากขึ้น กระตุ้นอัตราการเต้นหัวใจกระตุ้นความดันเลือดได้ครับ กระตุ้น blood pressure ได้ นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะเป็นฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตส่วนในทั้งหมดนะครับก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ โอเคไหม โอเคเนาะก็ถ้าเรามองรวมๆอะครับถ้าเรามองว่าคอร์ติซอลมันเกี่ยวข้องกับ long term stress ต่อมหมวกไตส่วนในมันจะเกี่ยวข้องกับ short term stress ครับ ความเครียดที่ความเครียดที่เกิดขึ้นในระยะสั้นๆเด็กๆเดินอยู่เด็กๆเดินหมาโดนหมาวิ่งไล่อย่างเงี้ยเอออันเนี้ย short term stress ไฟไหม้บ้านเด็กๆเคยได้ยินไหมที่เขาชอบบอกว่าไฟไหม้บ้านแล้วเรายกตุ่มได้ยกตู้เย็นได้อันนี้ก็เป็น short term stress เหมือนกัน พวกนี้มันจะใช้แค่ epinephrine กับ norepinephrine เป็นหลักครับ เพราะฉะนั้นแปลว่า adrenal medulla มันเกี่ยวข้องกับ short term stress ส่วนส่วนส่วนที่มันเป็นไอ้เจ้าตัวเอ่อ adrenal cortex ก็จะเกี่ยวข้องกับ long term stress นั่นเองนะครับ โอเคไหมครับ เราก็จะจบในส่วนของ adrenal gland นะครับ เราไปดูในส่วนต่อมาก็คือส่วนที่เป็นตับอ่อนกันนะครับ ทันนะฮะ ไป อ๋อขอโทษเราลืมพูดถึงความผิดปกตินะครับ ก็มี สอง โรคนะครับ เป็น Addison disease กับ Cushing syndrome Addison disease เนี่ยมี เอ ซี ที เอช แต่ว่ามันทำงานได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นมันจะเกิด hyposecretion ของฮอร์โมนจาก ต่อมหมวกไตส่วนนอกครับ ผิวหนังมันจะเกิด pigment เอ่อ pigment ที่ผิวหนังเป็นกระเป็น จุดมากขึ้นนะครับ ก็เขาจะเรียกว่ามันเป็น Addison disease ซึ่งอันนี้จริงๆก็ไม่ได้ซีเรียส อันที่เด็กๆควรจะรู้จักคือ Cushing ครับ Cushing syndrome เนี่ยมีการหลั่งฮอร์โมนมากกว่าปกติครับ ปกติก็จะเป็นพวกคอร์ติซอลนี่แหละนะครับ อาการของคนเป็น Cushing syndrome เนี่ยก็จะมีปกติผมก็จะจำว่า moon face น่าจะกลมเป็นพระจันทร์เพราะว่า fat เขาไป deposit ที่ใบหน้าเยอะนะครับ red cheek ก็คือแก้มแดง แต่ไม่ใช่แก้มแดงแบบคนสุขภาพดี มันคือแก้มแดงแบบเป็นผื่นขึ้นมานะครับ แล้วก็ buffalo hump buffalo hump คือ มีการ deposit fat ที่ด้านหลังนะครับ เยอะขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นไอเดียหลักๆของของโรคที่มันเกี่ยวข้องกับต่อมหมวกไตนะครับ ก็มี สอง ตัวหลักๆนะฮะ นั่นก็จะจบในส่วนของต่อมหมวกไตนะครับ ผมขอไปต่อมต่อมาเลยนะครับ ก็คือในส่วนของตับอ่อนนะครับ ตับอ่อนนี่เป็นต่อมไร้ท่อจำเป็นเนาะ ตับอ่อนเนี่ยเรามีอยู่ สอง ส่วนก็คือส่วนหนึ่งเป็นต่อมมีท่อ ส่วนที่ต่อมมีท่อของตับอ่อนเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็น pancreatic acinar ครับ ส่วนนี้คือส่วนที่เป็นต่อมมีท่อ นะครับ พวกนี้ก็คือจะสร้างแล้วก็หลั่ง digestive enzyme เอนไซม์ย่อยโปรตีน ไลเปส อะไมเลส อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ พวกที่เป็น โซเดียมไบคาร์บอเนตเพื่อปรับสภาพ พี เอช ในลำไส้เล็กนะครับ ซึ่งตอนนี้จะไม่พูดถึงในบทนี้นะครับ เราจะไม่พูดถึงในบทนี้เพราะว่ามันเป็นส่วนของต่อมมีท่อ ในบทนี้เราจะเน้นไปส่วนที่มันเป็นต่อมไร้ท่อครับ ก็คือส่วนที่มันเป็น endocrine นะครับ ก็ส่วนที่เป็นต่อมไร้ท่อตรงนี้ครับเขาเรียกมันว่าเป็น pancreatic islet หรือเขาเรียกว่า islet of Langerhans ก็ได้นะครับ มันเป็นส่วนที่เป็นเหมือนเกาะอยู่ ถ้าเด็กตัด section ออกมา เด็กก็จะมีกลุ่มเซลล์อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับเขาเรียกว่ามันเป็นส่วนของ pancreatic islet หรือ islet of Langerhans นะครับ ซึ่งตัวนี้จะทำหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมน มันมีเซลล์อยู่ สอง เซลล์หลักใน islet of Langerhans ก็คืออินซูลินอ่ามันคือ alpha cell กับ beta cell นะครับ อินซูลินเนี่ยจะสร้างมาจาก beta cell ครับ ส่วนกลูคากอนเนี่ยจะสร้างจาก อัลฟาเซลล์ นะครับ อินซูลินเนี่ยสำคัญ เพราะว่าอินซูลินเป็นฮอร์โมนตัวเดียวครับ ที่มันทำหน้าที่ลดกลูโคสในเลือด ฮอร์โมนอื่นมันเพิ่มกลูโคสได้หมด แต่อินซูลินเป็นตัวเดียวครับที่ทำหน้าที่ในการลด blood sugar ได้ นะครับ ปกติพวกนี้มันก็ทำได้หลายวิธี เอ่อ เช่น ยับยั้ง การสังเคราะห์ไกลโคเจนอ่ะ ขอโทษครับ กระตุ้นการสังเคราะห์ไกลโคเจนครับ ที่ตับ ถ้าเด็กๆกระตุ้นการสังเคราะห์ไกลโคเจนแปลว่าเด็กๆก็ต้องเอากลูโคสจากเลือดอะเข้าไปเก็บสะสมเป็นไกลโคเจนที่ตับเยอะขึ้นถูกไหมครับ ก็ลดระดับกลูโคสในเลือดได้นะครับ เอ่ออีกอันนึงคือกระตุ้นการเอากลูโคสเข้าเซลล์ครับเขาเรียกว่า glucose uptake กระตุ้นให้เซลล์เอากลูโคสเข้าไปในเซลล์มากขึ้น นะครับปริมาณกลูโคสในเลือดก็จะลดลงส่วนกลูคากอนเนี่ยซึ่งสร้างมาจาก alpha cell หน้าที่ก็จะตรงข้ามกันก็คือมันจะทำหน้าที่ในการเพิ่มระดับของ blood glucose ในเลือดครับ มันจะทำหน้าที่เพิ่มระดับของ blood glucose ในเลือดนะครับเพราะฉะนั้นเด็กก็จะยับยั้งการสังเคราะห์ไกลโคเจนครับ ยับยั้ง glucose uptake เข้าไปภายในเซลล์ นะครับ หรือมันอาจจะเกี่ยวข้องกับการสร้าง gluconeogenesis ก็ได้ครับกระตุ้นการเกิด gluconeogenesis อ่า gluconeogenesis ก็ได้แต่ว่าพวกนี้มันน้อยกว่าน้อยกว่าพวกคอร์ติซอลคือฮอร์โมนหลายตัวในร่างกายเราเพิ่มกลูโคสได้แต่ว่าแต่ละตัวมันจะมีกลไกหลักไม่เหมือนกันอย่างคอร์ติซอลเนี่ยเพิ่มหลักผ่าน gluconeogenesis ส่วนถ้าถ้าเป็นกรณีของไกลโคเจนเนี่ยมันจะกระตุ้น อันนี้ผมขอลืมใส่อันสำคัญครับ เด็กๆยับยั้งการสังเคราะห์ไกลโคเจนถูกไหมเด็กๆกระตุ้นการสลายไกลโคเจนด้วยครับ glycogen breakdown โอเคไหมครับ อ๋อโอเคเนาะเพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะเห็นว่าเด็กๆยับยั้งการสังเคราะห์ไกลโคเจนแต่กระตุ้นการสลายไกลโคเจนแทนนะครับอันนี้ก็จะเป็นไอเดียหลักของตัวตับอ่อนนะครับก็จะมีลักษณะประมาณนี้สรุปใหม่เนาะอินซูลินลดระดับกลูโคสในเลือดกลูคากอนเพิ่มกลูโคสในเลือดนะครับโดยที่อินซูลินเนี่ยกระตุ้นการสังเคราะห์ไกลโคเจนกระตุ้นการเอากลูโคสเข้าเซลล์ขณะที่กลูคากอนจะกระตุ้นการสลายไกลโคเจนนะครับแล้วก็ยับยั้งการสังเคราะห์ไกลโคเจนแทนนะครับผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นเลยเราก็เลยมองว่าฮอร์โมนสองตัวนี้มันทำงานตรงกันข้ามนะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ามันเป็น antagonistic hormone เป็นฮอร์โมนที่ให้ผลตรงข้ามกันครับ นะครับเป็นฮอร์โมนที่ให้ผลตรงกันข้ามกันนะฮะ โอเคไหมครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหลักๆของตับอ่อนก็จะมีเท่านี้นะครับ โอเคเราไปดูต่อมสุดท้ายกันครับต่อมนี้ต่อมเล็กๆครับเล็กจริงๆมันเป็นต่อมที่เล็กที่สุดในร่างกายครับคือต่อมไพเนียล ต่อมไพเนียลจะอยู่ที่สมองครับจะทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่า เมลาโทนินครับ เมลาโทนินเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับวัฏจักรการนอนหลับ sleep wake cycle แล้วก็การเกิด circadian rhythm ภายในร่างกายของเรา sleep wake cycle ก็คือเด็กสามารถเด็กต่อให้เด็กอยู่ในห้องมืดตลอดเวลา เด็กก็จะหลับเวลาตอนถึงกลางคืน แล้วก็ตื่นขึ้นมาตอนเช้า โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีแสงเลยก็ได้ ถูกไหมครับ แล้วก็จะเกี่ยวข้องกับ circadian rhythm circadian rhythm เนี่ยก็คือกิจกรรมการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในรอบวันครับ อย่างหนูอย่างเงี้ยหากินตอนกลางคืน แต่เด็กก็จะเกิดตอนกลางคืนนะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้ครับเราร่างกายของเรามันจะมีสิ่งที่เรียกว่า biological clock ก็คือเป็นนาฬิกาชีวภาพอยู่ ซึ่งไอ้นาฬิกาชีวภาพตรงนี้แหละครับ คือตัวที่มันทำหน้าที่ในการควบคุม sleep wake cycle แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นในรอบวันนะครับ จริงๆมันมีอีกอันนึงนะเมลาโทนินมันยังมีหน้าที่อีกอันหนึ่งก็คือมันยับยั้งอันนี้โน้ตไปนิดหนึ่งนะครับแต่นี้ผมไม่ได้พูดถึง มันยับยั้งการเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ของมนุษย์ครับ การเข้าสู่วัยรุ่น หรือวัยเจริญพันธุ์ของมนุษย์ครับ เพราะฉะนั้นช่วงเด็กๆเราจะมีตัวเมลาโทนินเนี่ยคอยกดเอาไว้ครับ ไม่ให้เราเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ แต่ว่าพอพอเราโตขึ้นไอตัวเมลาโทนินก็ไม่มีผลตรงนี้ละนะครับ มันก็จะไปเน้นหลักในเรื่องของ sleep wake cycle แทน เวลาเด็กไปคนละช่วงเวลาคนละ time zone ไปเที่ยวไกลๆอย่างอเมริกาหรือว่าไปยุโรปอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเด็กๆก็จะงงๆนิดนึงมาถึงไทยแล้วแต่เด็กๆยังรู้สึกว่าเอ๊ะมันถึงเวลานอนที่นู่นหรือเวลานอนที่นี่กันแน่อะไรเงี้ยนะครับไอ้พวกนี้ jet lag ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับมันจะเกี่ยวข้องกับเมลาโทนินบางคนก็จะใช้เมลาโทนินในการปรับเวลานอนไปซื้อได้แต่เม็ดหนึ่งแพงมาก สามสิบ กว่าบาทนะครับก็มันจะช่วยให้เด็กปรับเวลานอนจากการ jet lag ได้ภาวะที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ครับเขาเรียกว่า jet lag jet lag ที่เกิดจากการที่เด็กเปลี่ยน time zone จากการไปเที่ยวหรืออะไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นเมลาโทนินเนี่ยมันจะสร้างมาจากบริเวณที่เรียกว่าต่อมไพเนียลต่อมไพเนียลมันอยู่ในสมองนะครับสมองส่วนหน้านี่แหละนะครับเป็นต่อมขนาดเล็กๆเลยเล็กสุดในร่างกายนะครับก็จะสร้างพวกเมลาโทนินออกมาเพราะฉะนั้นเมลาโทนินจะมีหน้าที่สองอย่างก็คือเกี่ยวข้องกับวัฏจักรการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในรอบวันแล้วก็การนอนหลับนะครับการควบคุมนาฬิกาชีวภาพ แล้วก็อันที่สองก็คือเกี่ยวข้องกับการยับยั้งการเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์หรือการเข้าสู่วัยรุ่นของมนุษย์นั่นเองนะครับโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะจบในเนื้อหาทั้งหมดในตอนนี้เด็กก็จะเรียนในส่วนของต่อมหมวกไตตับอ่อนและก็ต่อมไพเนียลนะครับเดี๋ยวตอนหน้าเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากแบบฝึกหัดของบทนี้ก่อนเลยนะครับงั้นสำหรับตอนนี้เราก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนต่อไปครับขอบคุณครับ